สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาดู พระเรือใหญ่นะครับที่เลี่ยมปิดขอบแบบนี้นะครับที่ ไม่สามารถเห็น <coughs> ตัวตัดได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับหยิบขึ้นมาดูเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เพื่อนๆต้องดูเป็นอันดับแรกเลย และเป็นลำดับที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ เพื่อนดู สังเกตดูนะครับมันจะคม มันจะคมมันจะโดดเด้งขึ้นมา ถ้าดูตาเปล่าไม่ได้นะครับ เราก็หยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ส่องกล้องดู ต้องส่องกล้องดูนะครับ อย่าดูตาเปล่าเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ไอ้พระเก๊ตัวใหม่เนี่ยมันเหมือนมากนะครับเหมือนประมาณ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือแต่ละตัวนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือแต่ละตัวนะ เพื่อนๆสังเกตเลยไหมครับ คือตรงปลายของตัวหนังสือแต่ละตัวนะครับ จะมีความ แหลม จะมีความแหลมนะครับ จะมีความคม ความคมคือตรงสันนะครับสันของตัวหนังสือ แหลมก็คือตรงปลายของตัวหนังสือนะครับ ที่เราจะเห็นได้ชัดที่สุด ที่มีความแหลมก็คือสระโอนะครับ ตรงปลายหางจะมีจะงอนขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับความแหลมของกอไก่นะ ถ้าเราส่องกับแสงอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นความคมนะครับ เห็นไหมครับตรงมอม้าเนี่ยคือทุกตัวแหละไม่ใช่ผมไม่อยากจะบอกว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มันคมเกือบทุกตัว แต่ก็มีบางตัวนะครับที่อาจจะไม่คมอาจจะเกิดจากการ สิ่งสกปรกจาก พระองค์ที่แล้วปั๊มทิ้งเอาไว้นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับอันนี้ต้องดูพิจารณาหลายๆอย่างหลายๆตัวประกอบกันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมอยากให้ดูตัวหนังสือก่อน ดูเห็นไหมครับตรงงองูนะครับ จะคมมาก นะครับ จะแหลมมากจะแหลมมากนี่เห็นไหมครับ จะเป็นสันขึ้นมาเลยตัวพอพานเนี่ยเห็นไหมครับ เก๊ ไม่คมแบบนี้นะครับจะไม่เป็นระเบียบไม่คมไม่แหลมแบบนี้นะครับ ตรงหาง สระโอนี่จะหายไปเลยนะครับ